เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 444 พี่อยู่ที่เวียงกุมกามซึ่งเป็นเมืองเก่า ของเมืองเชียงใหม่ ก่อนที่พญามังรายจะได้ไปสร้างเมืองใหม่ ใน ใจกลางเมืองเชียงใหม่ปัจจุบันเนี่ย พระองค์ท่านก็สร้างเมืองหลวงอยู่ที่นี่นะ เพื่อการยึด อาณาจักรหริภุญชัย ที่เวียงกุมกามนี้เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์แต่เพียงแต่ว่า เสี่ยงกับการน้ำท่วมหน่อย เสี่ยงกับการน้ำท่วมที่พญามังรายย้ายจากเมืองนี้ไป สร้างเมืองใหม่อยู่ที่ ศรีนครพิงค์ก็เพราะเหตุที่น้ำท่วมบ่อย ปีที่ผ่านมาก็น้ำท่วมใหญ่ถึง2 ครั้ง น่าเห็นใจมากน้ำฝนตกหนักๆแล้วน่ากลัวเพราะที่นี่อยู่ใกล้แม่น้ำปิง ในวิชาชีวิตตอนที่ 444 ก็เป็นเรื่องราวที่หลวงพี่ได้ อ่านมานะก็ อยากจะสรุปในเนื้อหาที่ได้ อ่านได้ใจความมาคือเรื่องการ ทะเลาะกันการโจทย์กันฟ้องกันนะ สิ่งเหล่านี้เป็นความไม่เกื้อกูลนะ ไม่เป็นสุขกับทั้งสองฝ่าย นะ ก่อให้เกิดความพินาศเพราะนั้นพระองค์จึงได้ทรง ตรัส แนะนำว่าอย่าพยายามที่จะ ทะเลาะฟ้องร้องกันเลยนะ มีอะไรก็ให้ สงสัยก็สอบถามปรับความเข้าใจกัน นะชีวิตมนุษย์นะพึงจะได้มีความ ประพฤติที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาทั้ง กายวาจาใจ นะมีจิตที่เป็น กุศลกรรมเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ การ ที่จะส่งเสริมสนับสนุนกันในฐานะที่เราเป็น เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะมีสติระลึกรู้หรือสติอันไพบูลย์นะในทุกขณะ ในการทำงานใดๆการดำรงชีวิตใดๆก็พึงจะได้มีการพินิจพิจารณาใคร่ครวญ นะรวมถึงการประพฤติปฏิบัติ นะ การยึดมั่นใน คุณความดีต่างๆหรือแม้แต่ในเรื่องราวของ การแต่งกายการมีวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานนะ บางครั้งแม้จะมีความ เห็นที่แตกต่างกันหรือมีความเห็นแย้งกันก็ ค่อยๆปรึกษาหารือกันนะด้วยถ้อยคำที่มีความไพเราะอ่อนหวาน ในเรื่องราวของสิ่งที่พระองค์ทรง ตรัสเรื่องการ ที่ว่าการ ฟ้องกันการโจทย์กันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสว่าการโจทย์กันเนี่ยย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนหมู่มากนะ เพื่อความไม่เป็นสุขแก่ชนหมู่มากเพื่อความพินาศแก่คนหมู่มาก เพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์ นะภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอเล็งเห็นรากแห่งการโจทย์กัน ปานนี้แล้วเนี่ยทั้งภายในและภายนอกเธอก็พึงพยายามที่จะ ละรากแห่งความโจทย์กันหรือการฟ้องร้องกัน นะ ประนีประนอมนะผ่อนปลนกัน หรือแม้แต่ในเรื่องราวที่เป็นวลีต่างๆเช่นความเห็นแย้งความพรั่งพร้อมพูดถึงความไพบูลย์แห่งสติการหลีกเร้นในที่สงัดการเพ่งพินิจ พิจารณาใคร่ครวญนะการประพฤติดีนะความพอใจ นะความสรรเสริญการ มีจิตเป็นกุศลนะการรู้จักนุ่งห่มให้เรียบร้อยการให้คำแนะนำการประพฤติชอบ ก็เป็นวลีต่างๆนะที่อยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มที่8ในเล่มนี้ ซึ่งในเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัส เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวสักครู่ ก็อยู่ในหน้า505ว่าการโจทย์ กันย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อความไม่เป็นสุขแก่ชนหมู่มากเพื่อความพินาศ แก่ชนหมู่มากเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์นะมีแล้วคือโจทย์กันแล้วมันก็ทุกข์ทั้งคู่แหละ ภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอเล็งเห็นถึงรากแห่งการโจทย์กันปานนี้แล้วเนี่ยนะทั้งภายในและภายนอกเนี่ยพวกเธอก็พึงพยายามที่จะ ละรากแห่งการโจทย์กันนั้นนะพยายามที่จะมีเมตตา ไมตรีต่อกันนะเพราะชีวิตนี้มันก็มีแค่ชีวิตเดียวมีร่างเดียวนะเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วเพราะนั้นความมีใจกว้างนะใจกว้างมีใจเมตตาไม่เคร่งครัดนะมีความยืดหยุ่น มองโลกในแง่ดี นะเห็นว่าทุกวันนี้คือ โอกาสนะ ของชีวิตนะที่เราพึงจะต้องมี สัมพันธภาพนะสัมพันธภาพหรือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของความสุขเลยลองนึกดูดีว่าวันใดวันหนึ่งที่ เราเกิดความขัดแย้งนะหรือความ สัมพันธภาพที่มันปีนเกลียวกับคนที่เรารู้จักหรือคนใกล้ชิดเนี่ยเราจะทุกข์ไปทั้งวันเลยเราจะรู้สึกมันจิตใจมันไม่ค่อยสดชื่นนะเพราะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะที่เราพึงจะต้อง ตื่นรู้ถึง ถึงความจำเป็นอันนี้นะเพราะว่าเวลาของชีวิตมันมีจำกัดที่เราจะต้องแบบ ใช้เวลาให้มีคุณค่านะ การอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความอ่อนโยนนะ ต่อกันนะความมีไมตรีต่อกันมีสัมมาวาจาต่อกันเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความงดงามของชีวิต นะที่พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่เราพึงจะต้องมีก็คือสตินะมีความอดกลั้นมีความอดทน นะมีใจที่รู้เท่าทันในทุกขณะนะการมีใจรู้เท่าทันในทุกขณะเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเกิดความสงบในจิตใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอย่างนี้เป็นต้น แบบนั้นการดำรงชีวิตแบบทางสายกลางไม่มากไม่น้อยเกินไปอย่างลงตัวมีความพอดีเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นการเห็นถึงความสำคัญของ รูปและนามคือทั้งกายและใจนะทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะการที่จะไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตนะ การมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ คราใดที่ล้มเหลวเราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นและพยายามทำ ทุกสิ่งให้ดีที่สุดในการ ดำรงชีวิตเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในคราใดที่มันมีอุปสรรคเราก็ สามารถที่จะมี กำลังใจที่จะฝ่าฟัน อุปสรรคนั้น นะ การดำรงชีวิตการทำการงานก็พึงที่จะ ทำอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝึกตนอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าเขาบอกว่า ความยิ่งใหญ่ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์แต่มันเกิดจาก การฝึกตนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ เพราะนั้น การตื่นรู้การมีสติในทุกลมหายใจเข้าออก นะด้วยความมีเมตตากรุณาเนี่ย ถือว่ามันเป็นความงดงามของชีวิต นะเป็นชีวิตที่ มีความเมตตามีปัญญามีวินัย มีความกล้าหาญมีความยุติธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละนะเป็น ความงดงามของชีวิตที่เราพึงจะต้อง ใช้ชีวิตนี้อย่าง มีความสุขด้วยความ เบิกบานนะด้วยใจที่ แช่มชื่นนะ มองโลกใน แง่ดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการมี ทักษะ ในการดำรงชีวิตบางครั้งก็ต้อง อาศัยการ เรียนรู้เหมือนกันนะ การได้สัมผัสอยู่กับ ธรรมชาตินะอย่าง ช่วงนี้ปีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าฝนค่อนข้างจะมาเร็วแต่สมัยก่อนตอนหลวงพี่เด็กๆเรียนประถม6จำได้ว่าเปิดเรียนสมัยก่อนเปิดเรียนวันที่1พฤษภานะไม่ได้เปิด17พฤษภาเหมือนปัจจุบัน ก็ฝนเริ่มตกแล้วไปโรงเรียนนี่ก็เจอฝนก็ต้องวิ่ง รีบวิ่งเพื่อให้ถึงโรงเรียนนะแต่ก็เปียก นะ แต่หลังๆฝนมันก็จะมาประมาณมิถุนากรกฎาตกหนักๆก็นวดละนะกรกฎา ราวๆนู้นนะ ก็โลกมันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น แต่ที่นี่ค่อนข้างจะน่าห่วงนะที่เวียงกุมกามเพราะว่าถ้าฝนตกหนักๆแล้วโอกาสที่น้ำจะท่วมมันมี สูงมากนะ ก็ ถือว่าเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์นะที่เวียงกุมกามเนี่ยนะหลวงพี่ ชอบมาดูพระเจดีย์เก่าๆซึ่ง ยังไม่ได้ขุดค้นอีกเยอะนะก็อยู่ลึกต่ำกว่าพื้นดินไม่ต่ำกว่า 2-3 เมตรอ่ะที่ขุดจากดูจาก อย่างพระเจดีย์นี้ที่เป็นวัดล้างแห่งนี้เนี่ยนะก็ ดูแล้วก็ประมาณถึง2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรอ่ะนะที่จะขุดลึกลงไปนี่เพียงยังไม่ถึงฐานสุด ของสิ่งปลูกสร้างนะแต่เป็น ความ งดงามนะที่นี่ชาวต่างประเทศมา ซื้อที่ดินปลูกบ้านอยู่ ที่ในเวียงกุมกามค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาชอบ ความเก่าแก่ของเมือง นะ แล้วก็มีความสงบเงียบนะ เพราะฉะนั้น ใน การ ดำรงชีวิตที่ มีจิตใจที่มีความพอเพียงมีความ พอดี นะมี สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจานะ ประพฤติชอบทั้งกายวาจาใจมีความคิดที่ดีหรือมีความเห็นชอบต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเหล่านี้ถือว่าเป็นจิตที่เป็นกุศลกรรมทั้งสิ้น นะที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตอยู่อย่าง มีความสุขและมีความเบิกบานอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวไว้แล้วว่าการมีสติและลึกรู้อยู่กับปัจจุบันด้วย จิตใจที่อ่อนโยนนั้นเนี่ยมัน มีผลต่อ สุขภาพ ร่างกายของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นใน ความพอใจในการดำรงชีวิต นะที่จะมุ่งมั่นสั่งสมคุณงามความดีความที่จะไม่รู้สึกเป็นคน ขัดเคืองง่ายนะไม่เป็นคนโกรธง่าย นะไม่เป็นคนหลงงมงายนะใน อะไรที่แบบมันไม่ใช่ เรื่องราวในพุทธศาสนาเนี่ยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะ ก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมเป็น ความไพบูลย์ใน สตินะแห่งการ ระลึกรู้ ด้วยความ พรั่งพร้อมใน เนื้อหาสาระนะของ โพธิปักขิยธรรม37ประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ ละความชั่วนะสั่งสมแต่ความดีนะการทำงานด้วยความฉันทาวิริยะจิตตาวิมังสา นะการมีสติระลึกรู้นะหรือแม้แต่ความมี ศรัทธา ความภาคเพียร ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ วันนี้ หลวงพี่เองก็ค่อนข้างจะ หลงกับแสงอาทิตย์นิดหนึ่ง ตอนแรก หลวงพี่อยู่ด้านนู้นนึกว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านนี้ นะ แต่พอจริงๆแล้วพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังนั้นหน้าก็จะดำ นะอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นลักษณะของการ พื้นฐานเบื้องต้นของการ ถ่ายภาพ ว่าถ้าย้อนแสงแล้วหน้ามันจะดำ นะแต่ว่าเขาก็มีโหมดอยู่นะ มีโหมดเดี๋ยวนี้ว่าถ่ายย้อนแสงเขาก็ปรับเป็น หน้าไม่ดำได้ นะตอนนี้จริงๆแล้วพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังแต่เมื่อกี้บางทีหลงทิศนะ เหมือน คนดำน้ำบางทีหลงน้ำนะคิดว่าจะโผล่ขึ้นนะถ้ามันดำดิ่งลงดิ่งลงก็เลยเสียชีวิตต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ชีวิตนะที่เราพึงจะได้ รู้กับ ความสุข แล้วก็ความทุกข์ นะการ ฝึกฝน ตนเองอยู่ใน ทุกขณะ นะด้วยความนุ่มลึกไม่แข็งก้าวจนเกินไปสามารถที่จะอยู่กับ ปัญหาต่างๆได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะมีความเมตตาที่จะไม่ ฟ้องร้องกันต่างๆเหล่านี้นะ ชีวิตนั้นมีชีวิตเดียวเป็นแน่แท้ ดูแลให้ดีเป็นหนักหนา ใช้ชีวิต อย่างมีความเพียรมีเมตตาไม่เคร่งครัด เกินไปในจิตใจ มีความคิดบวกอย่างดียิ่งใจเปิดกว้างตามความจริงเช่นนี้ได้ มีสัมพันธภาพที่งดงามประจำใจ ตื่นรู้ด้วยสติไซย่อมงดงาม เวลามีจำกัดในชีวิตมีอะไรให้รีบทำเช่นนี้นั่นการอยู่กับปัจจุบันด้วยความอ่อนโยนอย่างฉับพลัน ย่อมนำความสุขสันต์มาสู่ตน สิ่งแรกที่ต้องมีทุกวันนั้น คือสติความอดกลั้น เช่นนั้นนี่ ความสงบที่แท้จริงอยู่จากใจ ที่รู้เท่าทันเช่นนั้นมีด้วยความไม่มากไม่น้อยและลงตัว เรียนรู้ทำทั้งรูปนาม งดงามยิ่ง กล้าทำในทุกสิ่งดีหนักหนา มีความกล้าหาญ และมี ด้วยปัญญา ชีวิตย่อมนำพาความงดงาม มีสิ่งใดขัดเคืองให้สอบถาม ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจเป็นสุขสันต์ มีจิตเป็นกุศลอย่างดีพันส่งเสริมสนับสนุนกันย่อมงดงาม มีสติที่ไพบูลย์และอ่อนน้อม พินิจ พิจารณาใคร่ครวญเช่นนี้นั่น ประพฤติตนดีแล้วย่อมดีพลันขอให้พอใจในคุณงามและความดี มีวาจาไพเราะและอ่อนหวาน มีถ้อยคำไพเราะงดงามยิ่ง คาใดที่ เห็นเขาทำดี อย่างดีจริงก็แสดงมุทิตาหรือสรรเสริญยิ่งย่อมงดงาม ความพรั่งพร้อมสามัคคีนั้นดียิ่ง ย่อมเป็นทุกสิ่งเช่นนี้นั่น ขอให้เรา มีความ สุขสำราญครัน มีใจเบิกบาน และงดงาม สิ่งที่ ต้องมีในวันนี้คือสติ ที่ดี เช่นนี้นั่น ขอให้เราได้เรียนรู้ทำอย่างฉับพลันไม่ยอมแพ้และเชื่อมั่น ความงดงาม พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่ ภิกษุทั้งหลาย ว่าการโจทกันหรือฟ้องร้องกัน อย่างมากมายไม่ดีนั่นเป็นความไม่เกื้อกูลอย่างฉับพลัน ทั้งสองฝ่ายย่อมไม่เป็นสุข อย่างแน่นอน ก่อให้เกิดความพินาศไม่เกื้อกูล หากเธอเล็งเห็นถึง การ ขัดแย้งเป็นหนักหนาขอให้เธอพึงละ การขัดแย้งตลอดมา ย่อมนำพาความสุขที่แท้จริง จุดตัดของชีวิตทั้งหลายนั้นย่อมมีทั้งสุขทุกข์คู่กันเช่นนั้นยิ่ง ขอให้มุ่งมั่น ทำ สิ่งที่ดีจริง ด้วยความนุ่มลึกและเมตตา ฝึกฝน ในตนครั้งแล้วและครั้งเล่า อยู่กับธรรมชาติ ย่อมดีมากเป็นหนักหนา คาใดที่มีชีวิต คาใดที่มีปัญหา ประดังมาขอให้แก้ด้วยปัญญาย่อมงดงาม ด้วยความตื่นรู้และคิดบวก มีสติและอดกลั้นดีหนักหนาไม่ยอมแพ้เชื่อมั่นในวิญญาย่อมนำพาความสุขอย่างแน่นอนขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎก เล่มที่8ฉบับมหามกุฏ ในเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัส กับพระสาวกว่าการโจทย์กันย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อความ ไม่เป็นสุขแก่ชนหมู่มากเพื่อความพินาศแก่ชนหมู่มาก เพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์ ภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอเล็งเห็นถึง รากแห่งการโจทย์กันปานนี้ทั้งภายในและภายนอก เธอพึงพยายามละรากแห่งการโจทย์กันนั้นเสียคือพยายามที่จะไม่ฟ้องร้องไม่ ทะเลาะเบาะแว้งกัน ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านเขาท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราเทพเทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในเวียงกุมกามอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลร่วมกัน เจริญพร